สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ UTRADE Global Focus กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เรามาเจอกันน่าจะเป็นครั้งแรกนะใน ของเดือนธันวานะครับ วันนี้เราก็เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีเป็นที่เรียบร้อยนะ ปีนี้ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ จริงๆตลาดไทย อยากให้มันผ่านไปเร็วๆเนาะนะครับ ปีนี้ดูไม่ดีเลยหวังว่าปีหน้าจะดีนะ แต่ถ้าเป็นตลาดต่างประเทศปีนี้ก็แฮปปี้กันทุกคนนะครับ ผมว่า ถ้าลงทุนต่างประเทศอยากขาดทุนนี่ยังยากเลยนะก็ต้องพยายามเลยแหละนะซึ่งตรงกันข้ามนะกับฝั่งของหุ้นไทยนะครับโอเคครั้งที่แล้วเรา เจอกันไปเมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะครับเพราะว่าเมื่อวันอังคารเป็นวันหยุดเนาะพฤหัสที่แล้วที่เราคุยกันก็ฝากเอาไว้1ตัวนะฝากเอาไว้1ตัวใช่ไหมครับก็เป็นตัว ARK นะครับ ARK นะครับ คราวนี้ ARK อะไรดีล่ะเราคุยกันไป ARK K ใช่ไหมฮะ ARK K บอกว่าอย่าซื้อผิดนะเป็น ARK K ลองไปดูกันนะครับ ARK K เป็นยังไงบ้างอันนี้ก็คือเมื่อวันพฤหัสนะวันพฤหัสก็คือวันพฤหัสที่30นะครับ30ผมลองขยายดูเนาะ เนี่ยตัวนี้นะ ก็ถ้าใครไปเข้าวันพฤหัสที่แล้ว30นะครับตามที่เราคุยกันเนี่ยตลาดเปิดมาคืนวันพฤหัสเพราะอเมริกาเปิดหลังเรานะก็จะได้น่าจะได้ราคาที่ประมาณ47เหรียญนะ47เหรียญนะครับมันก็วิ่งขึ้นไป49นะล่าสุดปิดเมื่อคืนก็คือ48เหรียญพูดง่ายก็คือกำไรเป็น1เหรียญน่ะจาก40กว่าก็น่าจะเกือบ 2% นะก็ใน1สัปดาห์ก็น่าจะได้กำไรไปประมาณสัก 2% นะครับถ้าไม่เลเวลเลทไม่อะไรเลยนะก็ได้ประมาณนี้ก็น่าจะ happy นะผมว่าน่าจะ happy นะครับ คราวนี้ลองมาดูกันต่อดีกว่าอันนี้คือของเก่าครั้งที่แล้วเราฝากไว้แค่ตัวเดียวนะครับคราวนี้มาดูของใหม่กันบ้างนะในช่วงสัปดาห์นี้มี ที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับเรามาอัปเดตข่าวกันข่าวแรกเลยจริงๆตรงนี้โอ้โหผมคิดว่ามันรุนแรงแล้วก็หนักหน่วงเลยนะก็คือข่าวของ Moody นะครับวันก่อนหน้านี้ Moody ออกมาประกาศนะครับปรับเขาเรียก downgrade แต่ว่าไม่ได้ไปลดอันดับ credit rating นะคือ rate เนี่ยเขา A1 นะ A1 แต่ว่า outlook ของเขาเนี่ยแต่เดิมเนี่ยให้ stable ก็คือ stable คือคงที่นะมองว่ามันน่าจะอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ปรับ outlook เป็น negative คือติดลบก็แปลว่าเหมือนจะแย่ลงอะไรอย่างนี้นะครับพูดง่ายคือลดลงมานิดนึงนะแต่ไม่ได้ลดเกรดนะลด outlook ลงมานิดนึงซึ่งถามว่าดีไหมมันไม่ดีแน่ๆแหละแต่ไม่ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งก็ไม่ดีมากนะจริงๆถ้าใครไปดู หุ้นจีนนะหุ้นจีนหลังจากออกมานะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูหุ้นจีนเนาะถ้าดูดัชนีหุ้นจีนมีอะไรล่ะCSI สมมุติ CSI อันนี้คือดัชนีนะเราดู Index นะครับเวลาใครใช้ Trading View ก็เปิดอย่างนี้ได้เลยนะ CSI 300 นะครับอันนี้คือดัชนีหุ้นจีนก็จะเห็นว่า โอ้โห จริง จริงๆไม่ต้องประกาศก็ได้นะมันก็ลงมาอยู่แล้ว <laughs> ลงหนักอยู่แล้วนะครับเนี่ยนี่เพราะฉะนั้นประกาศออกมาก็ยิ่งลงไปอีกนะครับโอ้ลงมาอีกนิวโลเลยนะโอ้โห โอ้โห นี่หา ดัชนี CSI 300เนี่ยลงมาจุดนี้นี่ไม่เคยต่ำขนาดนี้มาตั้งแต่ปี19นะครับ โอ้โห19กุมภา19ใช่ไหมกุมภา20 21 22 23ปีนี้เรา23ใช่ไหมฮะก็4ปีกว่าๆเกือบ5ปีนะครับขึ้นไปเนี่ยลงมาแบบโลสุดอะนะครับย้อนกลับไปโอ้โหไกลมากนะแล้วถ้ายังไม่หยุดนะโอ้โหน่ากลัวมากๆนะน่ากลัวมากและยังไม่พอนะครับที่มีข่าวออกมาใช่ไหมครับหลังจากปรับของจีนลงไปเนี่ย วันนี้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว downgrade อีกแล้ว downgrade อะไรจีนไปแล้วใช่ไหมฮ่องกงตามมา มาเก๊าตามมา แล้วก็ตามมาด้วยธนาคารด้วยนะครับเป็นกลุ่ม ธนาคารของจีนนะธนาคารของจีนหลายๆแห่งทั้งที่เป็นของรัฐก็มีนะครับเขาก็ไปปรับ outlook อย่างเงี้ยจาก stable ลงมาเป็นnegative นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นวันนี้นะครับฝั่งจีนฝั่งฮ่องกงหลายคนมองว่าเฮ้ยปีนี้มันลงมาเยอะนะเราจะไปช้อนใช่ไหมฮะหรือว่าจะไปซื้อกองทุนลดหย่อนภาษีจริงๆทางฝั่งจีนก็น่าสนใจนะครับยิ่งมีข่าวนี้ออกมาเนี่ย <laughs> ยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีกนะก็ได้ของถูกลงไปอีกอาจจะถูกที่สุดในปีนี้เลยก็ได้นะครับอันนี้คือข่าวแรกนะครับของจีนแล้วถามว่าเรื่องจริงทำไมเขาต้องมาปรับด้วยย้อนไปหาสาเหตุนิดนึงเขาก็มองว่าการเติบโตของเศรษฐกิจจีนเนี่ยน่าจะไม่ดีนะครับน่าจะมีปัญหารวมไปถึงภาระ เรื่องของปัญหาหนี้นะครับของภาคอสังหานะครับบริษัทอสังหาหลายแห่งก็มีปัญหาในการชำระหนี้ต่างๆรวมถึงธนาคารนะครับต่างๆธนาคาร local ของเขาเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องหนี้เหมือนกันนี่ก็คือความกังวลนะครับที่ตลาดเขามองนะตลาดเขามองเขาก็เลยให้ทางของจีนนะครับแล้วก็หุ้นจีนแล้วก็ในฮ่องกงเนี่ยหุ้นตกหมดเลยนะหุ้นตกหมดเลยในช่วงนี้นะครับมาดูข่าวต่อมามีอะไรบ้างคราวนี้ข้ามมาฝั่งอเมริกาบ้างดีกว่านะข้ามมาฝั่งอเมริกาบ้างจริงๆอเมริกาช่วงที่ผ่านมาก็มีประกาศตัวเลขจริงๆขยันประกาศมากเลยนะประกาศไล่แทบทุกวันเลยนะมีประกาศอะไรบ้างมันมีดัชนี PCE แล้วก่อนหน้านี้มี PCE ก็คือ Personal Consumption Expenditure ก็คือว่าการใช้จ่ายบริโภคภาคเอกชนนะก็คือ มันขึ้นมา 3.5% year on year นะครับการใช้จ่ายยิ่งน้อยก็ยิ่งดี เพราะเราอยากลดเงินเฟ้อถูกไหมครับเราก็ไม่อยากให้คนใช้จ่ายเยอะๆเพื่อจะได้ลดดอกสักทีนะเราขึ้นดอกเบี้ยเพื่อกดเงินเฟ้อใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราไปมองตอนนี้คือมัน 3.5 นะมัน 3.5 เดือนก่อนหน้านั้นคือเดือน September มัน 3.7 ลดลงมาก็ดีอันนี้ดีนะครับถัดมาก็มาประกาศ job opening นะครับ job opening ก็คือตำแหน่งงานว่างที่รับสมัครงานเนี่ย 8.7 ล้านตำแหน่งนะครับเมื่อเดือนตุลาคมนะครับก็ประกาศออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดนะครับแล้วก็เป็นยอด job opening ที่ต่ำที่สุดตั้งแต่เดือนมีนาปี 21 ปีนี้ 23 ใช่ไหมครับต่ำสุดในรอบ 2 ปีกว่าๆเฮ้ย การใช้จ่าย ภาคเอกชนลดลงประกาศตัวเลขการจ้างงานรับจ้างงานเนี่ย job opening เนี่ยก็ต่ำลงอีกเฮ้ยอย่างนี้ก็ดูดี ในมุมของเรื่องการลดดอกเบี้ยถูกไหมฮะและล่าสุดก็จะมีตัว private payroll ก็คือการจ้างงานภาคเอกชนนะครับก็ 103,000 ตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้ว่าจะเป็น 128,000 เป็นแค่ 103,000 นะครับซึ่งเดือนก่อนหน้านี้ 106,000 ก็ลดลงไปอีกไงการจ้างงานก็ลดลงไปอีกพูดง่ายนะครับโดยรวมตอนนี้เขาก็เลยมองว่าเอ้ย เศรษฐกิจอเมริกาเริ่มจะตึงๆแล้วเริ่มจะตึงๆแล้วยาเริ่มออกฤทธิ์นั่นการที่เขาขึ้นดอกเบี้ยมาสูงๆนะขึ้นดอกเบี้ยมาเรื่อยๆเนี่ย เป็นไปตามที่คาดเลยว่าเฮ้ยตามตัวเลขตรงนี้การขึ้นดอกเบี้ยต่อเป็นไปได้น้อยแล้วนะครับมองแต่การลดดอกเบี้ยซึ่งอย่างที่เราเคยคุยกันหลายครั้งนะครับว่าคิดว่าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยในไตรมาสแรกไปปลายไตรมาสแรกของปีหน้านะครับตัวเลขทุกตัวตอนนี้ที่ออกมาก็ค่อนข้างสอดคล้องนะค่อนข้างสอดคล้องนะครับโอเคงั้นในมุมตรงนี้มันดูเหมือนดีใช่ไหมครับในมุมของเรื่องของดอกเบี้ยแต่ถามว่าเฮ้ยแต่ถ้าเรามองกลับกันจริงๆเกิดอะไรขึ้นบ้าง1เศรษฐกิจจีนดูไม่ดีถูกไหมแล้วเศรษฐกิจอเมริกาก็ตึงๆก็คือเริ่มไม่ดีไงถึงจะลดดอกเบี้ยได้แล้วไงเงินเฟ้อจะหมดแล้วไงงั้นพอทุกอย่างมันเริ่มไม่ดีเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อคืนนี้น่ากลัวมากนะครับถ้าเราไปมองที่ราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้ลดลงประมาณ 4% กว่านะครับซึ่งตัวน้ำมัน WTI นะครับเวสเท็กซัสเนี่ยลดลงมานะครับหลุด70เหรียญนะหลุด70เหรียญนะครับเมื่อคืน และถ้าไปดูย้อนหลังดูราคาผมเปิดดูราคาให้ดูนะครับ WTI เนี่ย WTI นะครับ เวสเท็กซัสนะครับ ดูตัวไหนก็ได้นะนี่ฮะ1 2 3 4 5ลดลงมา5วันติดกันจนหลุด70เหรียญนะครับ ลดลงมา5วันนะแดงยาวเลย5วันนะครับน้ำมันตอนแรกขึ้นไปไกลใช่ไหมครับตอนนี้เริ่มลงมาแบบลงแบบจริงจังนะและที่ผ่านมาก็ลงจริงๆด้วยนะครับซึ่งถามว่าเอ้ยทำไมมันลงมากขนาดนี้ล่ะน้ำมันลงขนาดนี้อย่างที่เราคุยเมื่อกี้ไงสองข่าวแรกเห็นไหมถ้าเราไปผูกกันนะก็คือเศรษฐกิจจีนเริ่มมีปัญหาเริ่มชะลอตัวจนถูก Moody downgrade ถูกไหมครับอเมริกาตัวเลขเศรษฐกิจออกมาก็สอดคล้องกับที่ว่าจะลดดอกเบี้ยแต่ถ้ามองกลับกันก็คือเศรษฐกิจเริ่มตึงๆไงเริ่มไม่ดีไงนะครับนี่ก็คือเป็นมุมมองนะครับนอกจากนี้จริงๆถ้าจำได้ข่าว OPEC Plus ที่เราคุยกันไปเนี่ยที่เขาประกาศรอบล่าสุดเขาบอกว่าเอ้ยจะลดกำลังการผลิตต่อไปนี่ขนาดกำลังจะลดการผลิต ต่อนะราคาน้ำมันยังยืนไม่อยู่เลยยังทรุดเลยนะครับนี่ล่าสุดนะครับมีข่าวว่าทางวลาดิเมียร์ปูตินนะครับก็เดินทางไปตะวันออกกลางนะไปเยี่ยมเยือนนะครับ UAE แล้วก็ซาอุดิอาระเบียก็น่าจะไปคุยเรื่องของ น้ำมันนี่แหละใครจะผลิตใครจะลดใครจะอะไรกันนะครับก็ไปวางแผนกันดูนะครับอันนี้ก็คือตัวข่าวที่ออกมาถามว่าตอนนี้ในภาพรวมมันก็เลยดูน่ากลัวนะทั้งตลาดจีนเอ่ยนะครับตลาดอเมริกาก็อาจจะดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้ เอ๊ะแล้วจะมีอะไรที่น่าสนใจล่ะเดือนนี้มันจะแย่แล้วหรอก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับวันนี้ก็เลยมีเรื่องใหม่ เอามาฝากกันครับนะกับข่าวสุดท้ายครับคือข่าวนี้ เข้าสู่เดือนธันวาคมนะครับมันเป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองเนาะตึกอะไรต่างๆไฟจัดกันเตรียมเต็มที่นะครับแต่สำหรับตลาดหุ้นนะครับมันเป็นช่วงแจกโบนัสนะมันเป็นช่วงแจกโบนัสมันเคยมีคำคำหนึ่งเขาเรียกกันว่า Santa Claus Rally คำนี้มันเกิดในหนังสือนะครับเคยมีคนเขาแต่งหนังสือแล้วเขาไปเจอ7วันมหัศจรรย์7วัน บางคนไปมั่วๆเอ้ย Santa Claus Rally คืออะไรวันคริสต์มาสหุ้นขึ้นเหรอไม่ใช่นะครับ มันอยู่ในช่วง 7 วัน ไม่ใช่ทั้งเดือนด้วยนะ อยู่ในช่วง 7 วัน แต่ผมมาเล่าให้ฟังก่อนว่าเอ้ย 7 วันมันคืออะไรนะครับมาดูตัวอย่างกัน เวลาดู Santa Claus Rally นะครับ Santa Claus Rally นะ เขาจะมองค่อมเดือนธันวากับเดือนมกราหลักการก็คือ5บวก2นะครับ5บวก2 5บวก2คืออะไรครับ คือ 5 วันทำการก่อนปีใหม่ แล้วก็ 2 วันทำการหลังปีใหม่ ในช่วง5บวก2คือ 7 วันมหัศจรรย์นี้คือช่วงที่เรียกว่า Santa Claus Rally เหมือน Santa Claus ขี่รถเลื่อนนะครับ ลากหุ้นไป ผมยกตัวอย่างนะ เมื่อปี 63 มาปี 64 ถ้าเราใส่ไป5บวก2จะเห็นว่ามันเริ่มจากวันที่ 24 24 25 26 27เสาร์อาทิตย์ไม่นับถูกไหม28 29 30 ส่วน 31 ไม่นับเพราะ 31 เป็นวันหยุดนะ31 เป็นวันหยุด เราจะนับวันทำการเห็นไหมฮะงั้น 31 วันหยุดแล้วก็นับย้อนกลับไป 30 29 28 24 25ก็ได้ 5 วันนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง1มกราเป็นวันหยุด 2 3 เป็นเสาร์อาทิตย์ เพราะฉะนั้นอีก 2 วันหลังปีใหม่ก็คือวันที่ 4 กับวันที่ 5 เนี่ยครับเรียกว่า Santa Claus Rally นะครับ5บวก2คือ 7 วัน ถามว่าเฮ้ยแล้วมันดียังไงในช่วง 7 วันนี้ เขาบอกว่า 7 วันนี้หุ้นชอบขึ้น หุ้นชอบขึ้น ขึ้นยังไงล่ะ ลองดูอันนี้ของปี 63 นะปลายปี 63 ขึ้นปี 64 อันนี้ผมใส่กราฟเป็น day นะจะได้เห็นชัดๆเมื่อกี้ที่เราคุยกันนะเนี่ยถ้าเราเริ่มซื้อวันที่ 24เมื่อกี้เราดูเราบอกว่ามันเริ่ม 24 ไปจบวันที่ 5 ถูกไหมถ้าเราไปซื้อหุ้นที่ราคาเปิดนะวันที่ 24 นี้ดัชนี SET Index นะเปิดวันที่ 24 เนี่ย 1,420 จุดนะ 1,420 จุด แล้วเราก็ถือยาวไป 5 บวกอีก 2 นะ หลังปีใหม่มาวันที่ 4 วันที่ 5 พอจบวันที่ 5 เราขายที่ราคาปิดนะครับ อันนี้ได้ 1,506.65 นะ 1,506.65 จุดนะครับ ซึ่งถามว่าขึ้นมาเท่าไหร่ เฮ้ย ขึ้น 6% อันนี้ปี 63 ขึ้นปี 64 ตลาดขึ้นมา 6% นะนี่คือเรื่องของ Santa Claus Rally ถามว่าเฮ้ยเป็นปีเดียวเปล่าเป็นปีเดียวหรือเปล่านะครับ ลองมาดู ปีล่าสุดก็ได้เดี๋ยวเราลองมานับปีล่าสุดกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ปีล่าสุดนะครับ นี่ผมไล่มาปีล่าสุด 7 ปี 7 ปีล่าสุดนะครับ ปี 65 แล้วกัน ปลายปีที่แล้วมาต้นปีนี้นะครับ คือในช่วง 7 วันนะ 26 เดือน 12 ของปี 65 นะครับค่อมมาปีใหม่คือวันที่ 4 เดือน 1 ปี 66 ปลายปีที่แล้วมาต้นปีนี้ปรากฏว่าดัชนีเนี่ยขึ้นมา 3.2% ย้อนกลับไปปลายปี 64 ขึ้นมาต้นปี 65 ช่วง Santa Claus Rally นะครับ ซื้อเปิดวันแรกขายปิดวันสุดท้ายบวกมา 2.4% ปี 63 เมื่อกี้เราคุยกัน ซื้อเปิดขายปิดบวก 6% ปี 62 บวก 1% เฮ้ย ปี 61 ติดลบ 1.9 ปี 60 บวก 2.6 ปี 59 บวก 3.9 เฮ้ย 7 ปีล่าสุดช่วง Santa Claus Rally บวกไป 6 ปีครับ 6 ต่อ 1อ่ะเนี่ยอัตราถ้าเรามองแบบนัก bet หน่อยนะ เฮ้ยถูก6ผิด1อ่ะมันน่าเสี่ยงซะนี่อะไรถูกไหมครับแล้วอย่าไปดูถูกนะการกำไร 2-3% เนี่ยเอ้ยมันมากกว่าเงินฝากนะถ้าเรามองแค่แบบเท่านี้เอ้ยฝากเงินทั้งปียังได้ไม่เท่านี้เลยนะแต่ถ้าเรามองบอกเฮ้ยเราอยากได้ผลตอบแทนสูงๆ DW ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งหรือตัว future TFEX นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันแต่อันนี้ให้เราเห็นก่อนว่านี่คือช่วง Santa Claus Rally ในตลาดไทย Santa Claus ไม่ได้หยุดแค่อเมริกาครับมาถึงเมืองไทยเลยทีเดียวนะครับ เอ๊ะแค่7ปีนี้หรือเปล่าผมลองจดตั้งแต่ตลาดเราเปิดเลยนะตลาดหลักทรัพย์เราเปิดปี18เพราะฉะนั้น Santa Claus Rally เราเริ่มนับตั้งแต่ปลายปี18เป็นครั้งแรกนะจนมาถึงปัจจุบันนี้มันรวมมาแล้วอ่ะ48ปี นะ48ปีอันนี้ผมเคยทำข้อมูลเอาไว้ ตอนนั้นปี66ปี64นี่มันเพิ่มมาอีก2ปีนะครับก่อนหน้านี้มันเป็น15ต่อ31ดูจากรูปนะครับตรงนี้คือปีที่ขาดทุนในช่วง Santa Claus Rally อันนี้คือปีที่กำไรในช่วง Santa Claus Rally จริงๆแต่ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำข้อมูลไว้คือ31ปีกำไร15ปีขาดทุนแต่2ปีล่าสุดผมมาอัปเดตจนปีล่าสุดเลยมันจะเพิ่มเป็น33ปีกำไร15ปีขาดทุนพูดง่ายคือประมาณ 69-70% น่ะ งั้น10ถูก7นะครับนั่นน่าสนใจมากนะครับถือว่าอยู่ในอัตราส่วนที่ได้เปรียบสุดๆเลยนะครับแล้วถ้าเรามาดูเรื่องของผลกำไรขาดทุนบ้างว่าเอ๊ะและในช่วง Santa Claus Rally เนี่ยมันแกว่งแรงสักแค่ไหนนะครับก็ลองมาดูตรงนี้นะครับอันนี้แกนนอนคือผลตอบแทนนะบางปีก็บวกในช่วง 0-5% นะไม่เกิน 5% บางปีบวกแรงไป 5-10 แค่5วันแค่7วันนี้นะบางปีเนี่ยบวกเกิน 5% น่ะช่วง 5-10 เลยมี8ปีที่เป็นอย่างนั้นกลับกันครับปีที่ขาดทุนหรือติดลบเนี่ยก็ลบอยู่ประมาณถึงไม่เกิน 5% เนี่ย14 ปีมีลบเกิน 5% 1 ปีเท่านั้นเองนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย25 ปีเนี่ยจะบวกประมาณ 0-5% นี่คือเทศกาล Santa Claus Rally ที่จะมาถึงครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอาจจะดูข่าวอะไรต่างๆเฮ้ยยังไม่รู้จะลงทุนอะไรเลยเก็งไว้ก่อนเตรียมเงินไว้นะแล้วช่วง Santa Claus Rally ปีนี้อย่าพลาดเราลองมา bet กันดูว่าความแม่นยำนะครับในตั้งแต่เปิดตลาดไทยเรามาความแม่นยำอยู่ที่ 70% นะครับและความแม่นยำในช่วง7ปีล่าสุดถูก6ผิด1สูงขนาดนี้ดูซิว่าปีนี้ Santa Claus จะมาอีกหรือเปล่านะครับงั้นถ้าใครสนใจ Santa Claus Rally แล้วใส่วันที่ให้เลยนะผมเช็คปฏิทินให้แล้วนะครับก็คือปีนี้ของเราเนี่ยวันหยุดปลายปีจะอยู่ที่วันที่29 29เป็นวันหยุดตลาดนะเพราะฉะนั้นถ้าเรานับ5วันก็คือ28 27 26 25แล้วก็22นะครับงั้นถ้าใครคิดจะซื้อนะครับใครคิดจะซื้อหุ้นตาม Santa Claus Rally ซื้อเช้า22เช้า22วันนี้วันที่7ใช่ไหมแต่เตรียมตัวไว้นะเช้า22นะครับแล้วขายเมื่อไหร่ล่ะ5บวก2หลังปีใหม่ไป2วันปีใหม่วันที่1วันหยุดไม่นับถูกไหมก็เป็นวันที่2กับวันที่3งั้นด้วย Santa Claus Rally เราจะขายที่ราคาปิดวันที่3นะครับราคาปิดวันที่3นี่คือช่วง Period Santa Claus Rally สำหรับปีนี้ครับ โอเค งั้นวันนี้นะครับ UTRADE Global Focus เราฝากเอาไว้ที่ โปรเจกต์นี้ครับ Santa Claus Rally เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปีนี้ Santa Claus จะมาหรือเปล่านะครับวันนี้รายการช่วงต่อไปงดนะครับ ก็รายการช่วงบ่ายก็จะมีเท่านี้ครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ